สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับครูจอยอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอการสอนออนไลน์ค่ะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปวิชาภาษาไทยค่ะซึ่งในคลิปนี้ครูจอยก็จะพานักเรียนมาฝึกอ่านเนื้อเรื่องในหนังสือวรรณคดีลำนำนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนจัดเตรียมหนังสือวรรณคดีลำนำมาเปิดเพื่อฝึกอ่านพร้อมๆกันไปเลยนะคะโดยครูจอยจะเริ่มบทที่หนึ่งเรื่องดอกสร้อยแสนงามค่ะพวกเราไปเริ่มกันเลยค่ะ มาเปิดหนังสือเรียนวรรณคดีลำนำหน้าที่หนึ่งบทที่หนึ่งเรื่องดอกสร้อยแสนงามไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วเดี๋ยวนักเรียนลองมาฝึกอ่านตามครูจอยหรือฝึกอ่านไปพร้อมๆกับครูจอยในบทอาขยานกาดำค่ะ กาดำและนกขมิ้นในดอกสร้อย เหล่านกน้อยน่ารักเสียหนักหนา นิทานอีสปสนุกนึกฝึกปัญญา เรื่องนกกาให้ข้อคิดติดเตือนตน จบไปแล้วค่ะทีนี้เปิดหน้าที่สองไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นักเรียนมาเริ่มฝึกอ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะ บ่ายวันหนึ่ง คุณครูใจดี นั่งคุยกับเด็กๆใต้ร่มไม้ คุณครูพูดว่า วันนี้แดดไม่ร้อนลมพัดเย็นสบายบนต้นไม้ก็มีนกน้อยมาอาศัย ฟังสิ เสียง นกร้องเพลงช่างไพเราะ เรามาร้องเพลงกันดีไหม เด็กๆพากันยิ้มดีใจ รีบเข้ามาใกล้ รุมล้อมคุณครู เด็กชายมีใจพูดว่า ผมอยากร้องเพลงกาเอ๋ยกาครับ แล้วลุกขึ้นทำท่าทางพลางร้องเพลง กาเอ๋ยกาบินมาไวๆมาจับต้นโพโผมาต้นไทร เด็กชายมีใจร้องเพลงไปทำท่าบินมาบินไป เพื่อนๆไม่รอช้า ต่างร้องเพลงกาเอ๋ยกา แล้วทำท่าบินมาบินไป คุณครูใจดียิ้มสดใส ชอบใจเพลงกาเอ๋ยกาแล้วทำท่าบินมาบินไป คุณครูบอกว่า ครูก็มีเพลงกาดำจะมาร้องให้ฟัง เด็กๆรีบพากันนั่ง รอฟังเพลงจากคุณครู กาดำ กาเอ๋ยกาดำ รู้จำรู้จักรักเพื่อน ได้เหยื่อเผื่อแผ่ไม่แช่เชือน รีบเตือนพวกพ้องร้องเรียกมา เกลื่อนคลุ่มรุมล้อมพร้อมรัก น่ารักน้ำใจไกรหนา การเผื่อแผ่แน่พ่อหนูจงดูกา มันโอบอารีรักดีนักเอ่ย พอคุณครูร้องเพลงจบ เด็กๆพากันปรบมือให้ แล้วถามว่า คุณครูร้องเพลงอะไรทำไมไม่เหมือนเพลงที่เคยฟังล่ะครับ คุณครูใจดีบอกว่า เพลงกาดำที่ครูร้อง เป็นบทดอกสร้อยของเก่า ตอนเด็กๆครูเคยอ่านเป็นทำนองเสนาะ ถ้าอ่านออกเสียงให้ไพเราะ บทดอกสร้อยก็จะน่าฟัง เด็กๆขอให้คุณครูช่วยสอนอ่านบทดอกสร้อย เนื้อหาเรื่องดอกสร้อยแสนงามก็จบลงไปแล้วนะคะนักเรียน เพราะฉะนั้นนักเรียนลองมาชมคลิปวิดีโอเนื้อหาเพิ่มเติมเรื่องดอกสร้อยแสนงามตอนที่หนึ่งพร้อมๆกันเลยค่ะ
ดอกสร้อยแสนงาม ตอนที่หนึ่ง
กาเอ๋ยกา บินมาไวๆ มาจับต้นโพ โผมาต้นไทร กาเอ๋ยกา บินมาไวๆ มาจับต้นโพ โผมาต้นไทร กาเอ๋ยกา บินมาไวๆ มาจับต้นโพ โผมาต้นไทร
ร้องเพลงกันไปแล้ว เรามารู้จักคำศัพท์กันก่อนที่จะไปฟังเพลงกาดำกันนะครับ เริ่มจากคำแรกคือ กา กา หมายถึง ชื่อนกชนิดหนึ่ง ตัวสีดำ ปากหนาๆ ร้อง กา กา เหยื่อ เหยื่อ หมายถึง อาหารสัตว์ คำต่อมาคือ พวกพ้อง พวกพ้อง หมายถึง ญาติมิตร เพื่อนฝูง รุมล้อม รุมล้อม หมายถึง เข้ามาพร้อมๆกัน คำสุดท้ายคือ โอบอารี โอบอารี หมายถึง แสดงน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่น รู้จักคำศัพท์กันไปแล้ว เราไปฟังพ่อของพัดร้องเพลงกันนะครับ
กาเอ๋ย กาดำรู้จำรู้จัก รักเพื่อนได้เหยื่อเพื่อแผ่ไม่แช่เชือนรีบเตือนพวกพ้องร้องเรียกมาเกลื่อนกลุ่มรุมล้อมพร้อมพรัก น่ารักน้ำใจ กระไรนะ การเผื่อแผ่แน่พ่อหนูจงดูกามันโอบอารีรักดีนักเอ่ย ได้เหยื่อเผื่อแผ่ไม่แช่เชือนรีบเตือนพวกพ้องร้องเรียกมา เกลื่อนกลุ่มรุมล้อมพร้อมพรัก น่ารักน้ำใจ กระไรนะ การเผื่อแผ่แน่พ่อหนูจงดูกามันโอบอารีรักดีนักเอ่ย
ร่วมด้วยช่วยคิด
บทดอกสร้อยกาดำให้ข้อคิดเกี่ยวกับอะไร นักเรียนควรเอาแบบอย่างสัตว์ในบทดอกสร้อยนี้หรือไม่ เพราะเหตุใด ความมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อน เหมือนอย่างกาที่ได้เหยื่อมาก็จะร้องเรียกเพื่อนให้มากินด้วยกัน ตัวอย่างคำตอบ ควรเอาแบบอย่างกาในเรื่อง เพราะเป็นสัตว์ที่มีน้ำใจ รู้จักแบ่งปัน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อน
ช่วงนี้ชี้แนะ
นอกจากเพลงกาดำจะเป็นเพลงที่มีคำในมาตรากอกาจากที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วยังมีการใช้คำที่มีเสียงคล้องจองกันเป็นคู่เพื่อให้เกิดลีลาและจังหวะที่ไพเราะเช่นรู้จัก รักเพื่อน ไหนน้องๆคนเก่งลองช่วยหาทีสิครับว่ายังมีคำว่าอะไรอีก มาดูกันนะครับว่าที่น้องๆหาไว้จะถูกหรือเปล่าเช่นคำว่าเพื่อแผ่แชร์เชือน พวกพ้องร้องเรียก เกลื่อนกลุ่มรุมล้อม และพร้อมพรักน่ารักเป็นต้น สนุกกันไหมครับน้องๆแต่อย่าสนุกเพลินจนลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สำหรับรายละเอียดเนื้อเรื่อง ดอกสร้อยแสนงามก็จบลงไปแล้วนะคะ พร้อมกับตัวอย่างการอ่านบทอาขยานนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนลองทบทวนเนื้อหา ให้เข้าใจนะคะ และสำหรับคลิปนี้ครูจอยหวังว่าจะเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับนักเรียน และคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันใหม่ คลิปนี้ครูจอยก็ขอฝากไว้แค่นี้ สวัสดีค่ะ